ผมทักหา เค เอฟ ซี
ไม่ทราบว่าทอดไก่ยังไงเหรอครับ
อ๋อเป็นความลับค่ะบอกไม่ได้ลูกค้าจะถามไปทำไมเหรอคะ
ไม่ใช่มันไม่สุกอะครับ ไม่ได้มาขอสูตรครับไก่ไม่สุกภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย นี่พ่อครับผมปวดขี้อะผมอั้นไม่ไหวแล้ว
อั้นไว้ก่อนลูกรอให้รถมาจอดก่อนเราค่อยขี้ตอนนี้ยังไม่มีเป้าหมายอั้นไว้ก่อนนะลูกนี่ไอ้นกสองตัวนี้มันจ้องจะขี้ใส่รถคนสินะว่าแล้วทำไมมันชอบขี้ใส่รถเราจังเลยแต่งหน้ายังไงให้สาวมอง
นี่แต่งแบบกูนี่หน้าขาวอย่างกับผู้บ่าวเกาหลีสาวๆเห็นอีกกรี๊ดแน่นอน
ขนาดแมวยังงงว่ามึงแต่งหน้าอะไรของมึงแม่แม่ผมอยากกินอเมซอนน่ะ
แถวบ้านเราก็มีนี่ลูกอเมซอนน่ะ
อเมซอนแถวบ้าน
มาเด้อจ้าอเมซอนกาแฟสดรถเข็นจ้า
ผมอยากกินอเมซอนที่อยู่ในปั๊มน้ำมันนะแม่ไม่ใช่อเมซอนรถเข็นมิสเตอร์บีผมสร้างอาคารสูงสามร้อยสามสิบสามชั้นโดยมีลิฟต์ส่งอาหารอยู่ตรงกลางเพื่อทดสอบระบบชนชั้นคลิกคลิปนี้เพื่อดูได้เลย
ถ้ามิสเตอร์บีทำคลิปนี้จริงๆติดเหลืองแน่นอนครับผมบอกเลย
เมื่อคุณอยู่ในห้องเรียนทำการบ้านที่ครูสั่งไม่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 ตั้งใจเรียนในคาบเรียนไม่ไม่ไม่เราไม่ทำแบบนั้นนะฟังเรื่องที่ครูสอนไม่ไม่เราก็ไม่ทำแบบนั้นเหมือนกันนะแอบดู easy boy ในคาบเรียนใช่แล้วการดู easy boy ในคาบเรียนถือว่าเป็นอะไรที่ใจเกเรสุดๆ
ผมว่าน้องๆตั้งใจเรียนดีกว่านะครับเลิกเรียนก็จะได้ดูคลิปพี่ไงพี่ลงคลิปทุกวันเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะจ๊ะนักเรียน
รีวิวก๊อกน้ำที่รัสเซีย สะอาดยันเซลล์รูขุมขนถ้ามึงจะออกมาเป็นไฟขนาดนี้นะแต่ว่าก๊อกน้ำมันควรจะออกเป็นน้ำไม่ใช่เหรอไม่ใช่ออกเป็นไฟแบบนี้สมกับเป็นก๊อกน้ำที่รัสเซียจริงๆแฟนบอกอยากใส่เสื้อคู่จัดให้สมใจยิ้มหน้าบานเลยครับนี่ครับเสื้อคู่ที่ผมว่า
ได้เข้าโรงพยาบาลทั้งคู่เลยมึงสงสัยทะเลาะกันเรื่องข้าวมันไก่น้องนีโม่
เมื่อแม่คุณบอกล้างจานแต่คุณกำลังเล่นเกมอยู่และบอกแป๊บแล้วคุณก็ไม่ไปสักที
มึงจะมาล้างจานดีๆหรือมึงจะล้างจานด้วยน้ำตากูให้โอกาสมึงครั้งสุดท้ายถ้ามึงบอกว่าแป๊บอีกรองเท้าแตะนี่จะบินไปหามึง
รีบไปล้างจานเดี๋ยวนี้เลยครับเดี๋ยวคุณแม่จะโกรธผมเมื่อเห็นว่าเด็กเคมีที่โดนแกล้งประจำเอาหน้ากากกันแก๊สน้ำยาล้างห้องน้ำและน้ำซักผ้าขาวมาที่โรงเรียนโอ้โหเพื่อนซึ้งใจหลายๆทั้งที่โดนแกล้งแต่ก็ยังจะทำความสะอาดแล้วก็ซักผ้าให้โคตรซึ้งเลยเพื่อน
เออเพื่อนกูว่ามันไม่ทำอย่างนั้นนะนี่มาสูตรทำแก๊สพิษดีๆนี่เองมึงรีบวิ่งออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเขาไม่ได้มาซักผ้าให้มึงแค่ตกหลุมโลกก็เปลี่ยน โอ้โหเจ๊แน่ใจเหรอเจ๊ว่าจะขนถังแก๊สแบบเนี้ยขนมาเป็นสิบปีแล้วยังไม่เห็นเป็นไรเลย
ถ้าเจอถนนเมืองไทยนะมึง
ปองเลง
บึ้ม
ใช่วันนี้เหนื่อยว่ะอยากกินส้มตำว่ะ
ลองตำป่าดูไหมวันนี้อร่อยนะ
อ๋อได้ได้เลยได้เลย
ตำป่าจริงๆครับรถเข้าป่าไปเลยทุย
ไม่ใช่ตำป่าแบบนี้ส้มตำที่มันชื่อตำป่านะ
ห้ามส่งเสียงดังฝ่าฝืนไปรับ สองพัน บาทเทศบาลตำบลเนินพระเฮ้ยเจ๋งจังวะทำผิดกฎแถมได้เงินด้วยอะไรมันจะดีขนาดนี้แค่เติมไม้มาอะไรไปตัวเดียวกูก็ได้รับตังค์แล้วสินะโคตรเจ๋งเธอบอกเธอชอบคนที่อยากจะเติบโตไปด้วยกัน
เอาล่ะกูพร้อมแล้วเตรียมใส่ปุ๋ยได้เลยกูพร้อมจะเติบโตไปพร้อมมึงแล้ว
จากคนธรรมดาสู่วัชพืช
นี่เพื่อนแมวดำเราอะน่ารักหรือเปล่า
ว้ายน้องดำน่ารักจังเลยอะ
อืมอร่อย
ไม่น้องดำไม่
รถมอเตอร์ไซค์เพื่อนที่มันบอกว่ายังขับได้อยู่
กูว่ายางมึงบวมๆนะเพื่อน
เฮ้ยบวมแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกขี่ต่อได้อยู่เพื่อนป้าป้าเราไปกันต่อเลย
นั่นมันยางรถหรือสิวหัวช้างกันวะทำไมมันบวมได้ขนาดนั้น
ยางมันคงจะบอกว่าบวมครับไม่ได้โบเพราะว่าผมอ้วน
ไอ้ยางรถคันนี้ก็เหมือนกัน
บวมครับมัวแต่เล่นไลน์ว่ากระเป๋าใกล้กันผลออกมาเป็นอย่างนี้ครับพระสะพายกระเป๋าผู้หญิงส่วนผู้หญิงสะพายย่ามพระสลับกันมั่วไปหมดเลยครับผู้หญิงคงจะสงสัยแบบทำไมกระเป๋ากูมีแต่หนังสือสวดมนต์ส่วนพระก็จะแบบทำไมกระเป๋ากูมีแต่เครื่องสำอางช่างภาพกำลังแอบถ่ายนกตัวสีฟ้า
เอ๊ะมนุษย์ทำอะไรวะเห็นส่องตั้งนานแล้วมึงหากูอยู่ใช่ไหมมนุษย์กูอยู่นี่มึงไม่ต้องถ่ายหรอก
อ้าวมึงอยู่นี่นี่เองกูก็ถ่ายตั้งนานสีหน้าของผมในทุกครั้งที่เพื่อนเป็นคนขับรถ
เพื่อนกูเชื่อใจมึงนะแต่กูขอรัดเข็มขัดแน่นๆก่อนมึงขับเบาๆนะเพื่อน
สีหน้าของผมก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับไว้ใจแต่ไม่ปลอดภัยแน่นอนดื่มกาแฟวันละแก้วตอนเช้าอืม Woman
กินชาตินี้ดีดไปยังชาติหน้า
ให้เธอดูเขาสิ
ใช่เขาร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะคงเจอเรื่องแย่ๆมาสินะ
น่าสงสารเขาจังเลยนะสิ่งที่ทำให้ชายคนนี้ร้องไห้ในที่สุดเจดก็กลับมาแล้วและเขารีวิว จี ที เอ หก ด้วยโคตรซึ้งเลยดีใจสุดๆใช่ครับช่องเจดเป็นช่องในตำนานที่รีวิวเกมได้ดีมากๆผมก็อยากให้เขากลับมานะครับถ้าเขากลับมาเนี่ยผมน้ำตาไหลเลยแหละนี่คือฉาก jump scare ที่น่ากลัวที่สุดใน Five Nights at Freddy's
แฮ่กลัวกูหน่อยแฮ่
ป้าหมอธรรมดา
เฮ้ยอันนี้มันหมอปลาไม่ใช่เหรอ
ป้าหมอคางดำ
<laughs> ไม่ใช่แล้วอันนี้มันหมอปลาไม่ใช่ปลาหมอเท่าที่ผมดูข่าวมานะครับปลาหมอคางดำตอนนี้มันระบาดหนักมากๆถ้ามันระบาดในอีสานแล้วก็อืมอร่อยแซ่บๆ
เมื่อสนามบินเปิดให้พ่อค้าแม่ขายไปขายของบนเครื่องบินได้สิ่งที่จะเกิดขึ้น
มาเด้อก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆใครอยากได้น้ำตกน้ำใสเส้นลงเส้นเล็กอ่ะมาเลยมาเลยปีกเครื่องบินรออยู่
มันก็จะเกิดร้านอาหารลอยฟ้าแบบนี้แหละฮะเครื่อง The Fisher p a p a s d i ราคาหนึ่งล้านดอลลาร์เฮ้ยไอเครื่องนี้นี่หว่าเครื่องที่ว่าสามารถแปลงน้ำกลายเป็นอาหารได้โคตรเจ๋งผมซื้อครับผมซื้อ
ไอเครื่องนี้มันมาจากหนังการ์ตูนเรื่องมหัศจรรย์ลูกชิ้นตกทะลุมิตินะครับเป็นหนังการ์ตูนเรื่องโปรดของผมเลยแหละเป็นเครื่องที่มหัศจรรย์มากเปลี่ยนน้ำกลายเป็นอาหารโคตรเจ๋ง
ฉันมาสวนสัตว์ว่าจะถ่ายเสือเท่ๆดูมันทำสิ
เฮ้ยเอาไข่กูไปดูซะไอพวกนักท่องเที่ยวฉี่ใส่ด้วยปิ้ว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 
ดูมันทำดิ
ฝากหน่วยรปภมขตรวจสอบด้วยค่ะมีมีดยาวเหน็บเอวตั้งหลายด้ามเข้าใจว่าเป็นมีดนะคะและเขาก็แต่งตัวแปลกๆด้วยค่ะ
โอ้ไม่นะโซโลแกไปทำอะไรอยู่มอเกษตรขอนแก่นมาเพื่อนเดี๋ยวก็โดนรปภรวบหรอก
อ๋อลืมไปโซโลมันชอบหลงทางนี่หว่าเมื่อคุณรีบมาทำงานตอนเช้ามากเกินไป
เออพี่แมสมันไม่ได้ใส่อย่างนั้นนะพี่
ไม่เป็นไรครับผมรีบแค่ป้องกันเชื้อโรคได้ก็พอแล้วแต่มันดูแปลกๆนะพี่เมื่อผมเล่นมุกเลขศูนย์ไม่มีค่ากับเพื่อนสีหน้าและจิตใจของเลขศูนย์
ทำไมพวกมึงชอบด้อยค่ากูจังวะกูก็มีค่าเหมือนกันนะเอาไปเติมใส่เลขหนึ่งประมาณหกตัวก็ได้หนึ่งล้านแล้วทำไมกูจะไม่มีค่าวะ
โอ้ไม่ร้องนะเลขศูนย์ปลอมๆนะลูกวันแม่ที่ผ่านมาของใครหลายๆคน
นี่ลูกเอาอะไรมาไหว้แม่เหรอลูก
ครับแม่วันนี้ผมจะเซอร์ไพรส์แม่ด้วยผักกาดแม่จะได้มีสุขภาพที่ดีกินผักจะได้แข็งแรงไงแม่แล้วน้องๆล่ะครับวันแม่นี้ได้ไหว้แม่กันหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมบิดคอศัตรูเพื่อประหยัดกระสุนคนอื่นๆในสนามบีบีกันโอ้พระเจ้านี่มึงทำอะไรลงไปกระสุนมึงเติมได้เรื่อยๆอยู่แล้วมึงจะไปบิดคอเขาทำไม เมื่อผมลงชื่อเข้าใช้ในอุปกรณ์เครื่องอื่นเฮ้ยดีเพื่อนดิฉันเองแต่จำไม่ได้เหรออีเมลฉันไม่เห็นรู้จักนายเลยนายเป็นใครนายเพิ่ง login เข้ามาใช่ครับส่วนมากผมก็จะเจอปัญหานี้ประจำเลยแหละแถมต้องใส่รหัสผ่านสองชั้นกรอกรหัสให้ถูกต้องแถมยังกดลืมรหัสผ่านแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดแต่เพื่อความปลอดภัยผมก็ทำนะออกไปเล่นนอกบ้านบ้างสิลูกได้เลยแม่ซึมซับกับธรรมชาติต่อ Wi-Fi จากต้นสนแถวบ้านผมโคตรกลมกลืนกับธรรมชาติเลยแม่กูบอกให้ไปเล่นนอกบ้านไม่ใช่เอาคอมไปเล่นนอกบ้านไอเด็กเปรต x ลบ y เท่ากับขีดความรู้สึกของคุณครูอืมไอเด็กนี่มันฉลาดเกินไปกูต้องส่งมันไปโรงพยาบาลศรีธัญญาซะละ
เอ้ามันก็ถูกแล้วดิครูมันก็เหลือขีดแค่นั้นนี่ x ลบ y อ่ะ
อืมใช่กูก็จะส่งคนภาคไปเหมือนกัน
วัดกูจะได้ไปอยู่ศรีธัญญาแล้ววะ
เมื่อคุณเผลอเติมเงินเข้าไปในเกมโดยไม่ได้ตั้งใจ
แม้แต่หม้อที่กูใช้ในเกมมันยังมี skin นะมึงลองคิดดูอาวุธที่ไร้ประโยชน์ที่สุดกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด
ถ้าจอคุณเสียครึ่งหนึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาเพียงคุณกลับด้านจอแล้วก็ใช้อีกด้านของจอที่ยังใช้ได้อยู่แค่นี้ก็แก้ปัญหาได้แล้ว
ถึงจอจะเล็กก็ตามอ่ะนะ
เป็นการแก้ปัญหาที่ดีจริงฮะผมไปซื้อข้าวหมูกรอบจานสุดท้ายทำให้เพื่อนอดกินความรู้สึกของผม <laughs> เรานี่มันชั่วร้ายจริงๆเป็นไงล่ะความรู้สึกที่แม่ค้าบอกว่าหมูกรอบหมดแกได้รู้สึกมาแล้วสินะ <laughs>
เจ็บยิ่งกว่าโดนหมาที่บ้านทิ้งฮะ
เมื่อคุณซื้อรถมาแต่ไม่ค่อยได้ขี่เลย
กูเอามาห้อยในบ้านเป็นเครื่องประดับเลยมึงซื้อมาไม่ได้ขี่สักครั้งเบิ้ลอยู่สองครั้งคือตอนซื้อมาใหม่ๆกับตอนเอาไปลองรถกูเอามาเป็นเครื่องประดับในบ้านแม่มเลย
เมื่อครูถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
นี่สมชายโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรเหรอ
ผมอยากเป็นหนุ่มกรีดยางครับ
ทำไมล่ะ
ความคิดของสมชายเพราะหนุ่มกรีดยางมันกล้ามใหญ่สาวๆชอบผมเลยอยากเป็นหนุ่มกรีดยางครับ
ใช่ไอ้หนุ่มกรีดยางในโฆษณาปุ๋ยเนี่ยมันกล้ามใหญ่ดีจริงๆนี่ที่รักไม่สบายเนี่ยไปหาหมอหรือยัง
มาแล้วครับตอนนี้อยู่โรงพยาบาลพอดีเลย
แต่ที่กูเห็นมึงอยู่กับชูมึงได้นอนโรงพยาบาลสมใจแน่ทีนี้
คิดจะโกหกเมียหันหลังมาก่อนพี่คุณแม่เปิดเพลงให้เด็กฟังตั้งแต่อยู่ในท้องเพลงของยังกูเพชรกูวิบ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 วับวับเพชรกูวิบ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 วับวับเด็กคนนั้นที่ออกมาโทบี้อายุสามปีเป็นออทิสติก
ผมผมฟังเพลงยังกูตั้งแต่เด็กเลยครับมันโคตรสนุกเลย
ใครฟังเพลงยังกูกลายเป็นออทิสติกกันหมดแน่
โอ้ว้าวทำไมคุณดีกับฉันจังเลยอะเปิดประตูให้ฉันเข้ากอดตลอดเลยอะ
Lady first ครับคุณผู้หญิงเชิญก่อนเลยครับ
เอโยใครที่เข้าประตูที่ก่อนในเกมนี้จบไม่สวยแน่ๆเกม ซี เอส จี โอ ใครโผล่ไปตรงประตูปุ้ม headshot
ก้านกล้วยภาคสามเห็นพ่อผมไหมเห็นพ่อผมเปล่าพ่อผมชื่อภูผาต่อสู้กับงาแดง
งาแดงบ้านป้าหนึ่งตาแดงตาแดงผมก็ได้ยินข่าวมานะครับว่าก้านกล้วยภาคสามเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็น่าจะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับอ่าเอามาให้ทุกคนชมนะก้านกล้วยโดดขึ้นเรือไปแล้ว
ไม่มีใครผมที่บอกว่า
หลังจากเนี้ยฉันจะเก็บเงินละ
หลังจากนั้นในห้านาที
เฮ้ยอยากได้ว่ะแค่สองร้อยเองมึงดูสิตุ๊กตามาสค์ไรเดอร์เลยนะมึงสองร้อยเองอ่ะถูกๆมาสค์ไรเดอร์ต้องมาก่อนเก็บเงินเอาไว้ที่หลัง
ไหนบอกมึงจะเก็บเงินวะ กูรู้สาเหตุที่มึงเก็บเงินไม่ได้แล้วเพื่อนวิธีหุงข้าวโดยไม่ต้องมีหม้อหุงข้าว
นี่เลยใช้เตารีดมาวางไว้แบบนี้เอาหม้อวางไว้ข้างบนแล้วก็ตั้งฐานดีๆด้วยรองเท้าแค่นี้ก็สามารถหุงข้าวโดยไม่ต้องมีห้องหุงข้าวได้แล้วบอกเลยว่าอัจฉริยะอีกไม่นานอีกไม่นานจะเป็นแบบนี้โอลาบึ้ม
คนสองคนกำลังทะเลาะกัน
นายต้องต่อยมวยสิมันถึงจะเท่เข้าใจไหมออกกำลังกายอ่ะ
ไม่ไม่ยกดัมเบลดีกว่ากล้ามจะได้ใหญ่ๆออกกำลังกายมึงเข้าใจไหมจะได้เป็นหนุ่มมีกล้าม สิ่งที่เด็กแว้นคิด
กูมีมีดขอหมวกกันน็อกแล้วก็รถเอาไว้แว้นแค่นี้แหละสาวๆก็ชอบกูแหละ
ทำไมตะกะเด็กแว้นมันคิดง่ายจังวะเมื่อเกิดอุบัติเหตุที่ประเทศไทยเคมเข็มขัดนิรภัยไม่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 ใช่เพราะเข็มขัดนิรภัยหรอกนะเคมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่แล้วเป็นเพราะหลวงปู่ที่อยู่หน้ารถที่ทำให้ฉันรอดมาได้ความรู้สึกของเข็มขัดนิรภัย
กูไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหมกูช่วยให้มึงรอดแต่มึงกลับบอกว่าพระช่วยมึงโอเคงั้นกูไม่อยู่บนรถมึงก็ได้ครั้งหน้ามึงจะรอดหรือเปล่า
มาเซลฟี่กันเพื่อน
อืมตูดหุ่นเนี่ยมันแซบได้ใจจริงๆว่ะ
ชิบหายแล้วเพื่อนกูเป็นเกย์คาราวานรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วนั่นมันอะไร เลยคุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวไปแล้วครับ
เอาให้ไปเหมือนที่คุยกันไว้ดีว่าเนี่ยบอกขับขี่ปลอดภัยว่าไอ้นี่มันยังไม่ใส่หมวกกันน็อกเลย
ย้อนแย้งกับชิบไก่
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์และกด subscribe ให้ถึง สามล้าน subscribe เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณแฟนอาร์ตท้ายคลิปด้วยนะครับ